Hello and welcome to English with Teacher Amporn สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูอัมพรนะคะ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้คุณครูอยากจะรบกวนผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนให้เตรียมสมุดแบบฝึกหัดมา1เล่มค่ะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ ในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูอัมพรก็จะมีกติกาในการเรียนง่ายๆค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ข้อแรก ก่อนทำงานทุกครั้งให้นักเรียนเขียนวันที่เป็นภาษาอังกฤษ ข้อที่2ค่ะ หลังจากทำงานไปแล้วหากนักเรียนเขียนผิด คุณครูไม่อนุญาตให้นักเรียนใช้น้ำยาลบคำผิดนะคะ ถ้านักเรียนเขียนผิดให้ใช้ปากกาสีแดง ขีดทับแนวนอน1เส้นนะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์คำนั้นใหม่ซะ ข้อสุดท้ายนะคะ หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อและนามสกุลของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นก็ขีดเส้นใต้ปิดด้วยปากกาสีแดงเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ พอเราเตรียมสมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูในหน้าแรกเปิดเลยค่ะ หน้าแรกนะคะ Write your name in English นะคะ เขียนชื่อและนามสกุลของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ นักเรียนเขียนได้เลยนะคะ เขียนยังไง ตัวอย่าง ถ้านักเรียนชื่อสุดารัตน์จงเจริญ บรรทัดแรกให้นักเรียนเขียนชื่อเป็นภาษาไทยนะคะ บรรทัดต่อมาจนถึงหมดหน้าในหน้าแรกเลยนะคะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษ สังเกตนะคะ ชื่อและนามสกุลตัวแรกต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวถัดไปให้ใช้พิมพ์เล็กนะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาค่ะ ในหน้าที่2ของสมุดนะคะ ในหน้าที่2ให้นักเรียน write A to Z นะคะ เขียน A ถึง Z ตัวพิมพ์เล็กนะคะ 2รอบ ตัวพิมพ์เล็กเท่านั้นนะคะ 2รอบ ก่อนที่นักเรียนจะเขียนในหน้าที่2นี้ อย่าลืมว่าอันดับแรกนักเรียนต้องเขียนวันที่เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนเลยค่ะ A ถึง Z A ถึง Z มี 26 ตัว นักเรียนต้องวางแผนให้ดีเลยนะคะ ว่าบรรทัดที่1นักเรียนจะเขียนกี่ตัว แล้วบรรทัดต่อๆไป นักเรียนต้องเขียนให้ตรงกัน ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ เขียน2รอบ เสร็จแล้ว เขียนชื่อ1บรรทัด แล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงนะคะ ค่ะ ในหน้าที่ 3 นะคะ หน้าที่ 3 คุณครูให้ write days of the week and months of the year. Days of the week คือวันทั้ง 7 นะคะ วันในสัปดาห์ แล้วก็ months of the year คือเดือนใน 1 ปีมี 12 เดือนนั่นเองค่ะ ให้เขียนภาษาอังกฤษแล้วก็บอกความหมายเป็นภาษาไทยนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะเขียนในหน้าที่ 3 นักเรียนต้องเขียนวันที่เป็นภาษาอังกฤษก่อน เสร็จแล้วนักเรียนก็เขียน days of the week ได้เลยค่ะ เขียนคำสำคัญคือ days of the week แล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงนะคะ เสร็จแล้วก็เขียน Sunday วันอาทิตย์ เขียนให้ตรงกันนะคะ Sunday Monday Tuesday ภาษาอังกฤษให้ตรง เสร็จแล้วความหมายภาษาไทย วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคารก็ให้ตรงกันนะคะ ถ้านักเรียนต้องการที่จะเขียนในหน้าที่ 3 เพียงแค่ days of the week นักเรียนก็ทำได้นะคะ หรือถ้ามีพื้นที่ว่างพอก็ให้นักเรียนเขียนต่อด้วย months of the year นะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้หัวข้อสำคัญ months of the year เสร็จแล้วก็เขียน January เดือนมกราคม เหมือนเดิมค่ะ January February March เขียนให้ตรงกัน เดือนมกราคม กุมภาพันธ์ เดือนกุมภาพันธ์ เดือนมีนาคม ก็เขียนให้ตรงกัน ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เขียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมกับนามสกุล1บรรทัด แล้วก็ขีดเส้นใต้ปิดด้วยปากกาสีแดงนะคะ ถ้าในหน้าที่ 3 นักเรียนเขียน months of the year ไม่พอ นักเรียนสามารถไปเขียนในหน้าที่ 4 ของสมุดได้เลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นี่เป็นเพียงพื้นฐานก่อนที่เราจะเริ่มเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ คุณครูหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า See you next time. Goodbye.